เอาละครับ สวัสดีครับ เพื่อนพ้องพี่น้องสหายทุกท่านครับผม ก็พรุ่งนี้แล้วนะครับผม เป็นคู่ที่น่าสนใจมากนะครับ ก็ระหว่างห้าพลังหนุ่มเจอ ช.โชคเจริญ 983 นะ ก็เป็นการพิสูจน์สายพันธุ์ครับผมนะ ระหว่างคู่นี้นะ ก็ทางห้าพลังหนุ่มก็จะเป็นเจ้าอัศวินดำมานะ ก็จะเป็นทางด้านเชิงนะ ไปเจอเจ้าเทาโวยวายกันแล้วครับผมนะ ก็จะเป็นมาม่า คู่นี้ก็เป็นกระแสร้อนแรงมาก ณ ตอนนี้นะครับผมนะ พี่ๆ เพื่อนๆ สหายท่านใดที่ต้องการชมนะ ถ่ายทอดสดไปพร้อมๆ กับผมอะนะ ที่เดิมเลยครับ ทางเข้าตึกอยู่หน้าโปรไฟล์ครับนะ เข้ามาที่หน้าโปรไฟล์นะ แล้วเพิ่มตึกกันเข้ามาเลยนะ ในตึกผมมีถ่ายทอดสด มีให้ร่วมสนุกด้วยครับ ดูสดๆ แล้วเราก็ต้องมาร่วมสนุกกันนะ แต่ถ้าดูถ่ายทอดสดไม่ทันก็เดี๋ยวมีย้อนหลังให้รับชมกันอีกนะ ก็